โอเค เดี๋ยวลองไปชมกันได้เลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมมาสอนทำว่าวควายจากก้านมะพร้าวนะครับผมน้องๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมนี่พี่นนท์ก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมโครงหนึ่งอันนะครับผมโครงก็จะเป็นไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้พี่นนท์มัดไปแล้วนะครับผมเป็นปีกบนปีกล่างนะครับผมก้านมะพร้าวนะครับผมใช้ทั้งหมดสิบสองอันนะครับส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นหูมันนะครับผม หูควายนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเขาบนนะครับผมเขาบนเขาล่างนะครับอันนี้จะเป็นหน้ามันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคไปชมกันได้เลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมัดเขาบนเขาล่างนะครับผมเราจะมัดในลักษณะนี้เลยนะครับนี่เอาสองอันมาทับกันในลักษณะนี้นะครับผมก็มัดด้านซ้ายด้านขวานี่แบบนี้เลยนะครับส่วนปีกนะครับผมส่วนปีกมันจะหนากว่าส่วนเขานะครับนี่ ส่วนเขาเราจะเอาบางๆนะครับผมนี่มันจะไม่เท่ากันนะส่วนปีกมันจะหนากว่านะครับผม โอเคจากนั้นนะครับผม ให้เราเอาส่วนเขานะครับผมมาทับกันแบบนี้นะครับความยาวนะครับผม ความยาวตรงนี้นะครับผมต้องเท่ากันนะครับโอเคให้เราทำการมัดได้เลย ชึบโอเคจากนั้นนะครับผมเราก็มามัดได้เลยนะครับ เราก็จะมัดฝั่งนี้นะครับผมครับด้านนี้นะครับผมแบบนี้เลย โอเคนี่พอเรามัดได้ไปสัก สี่ห้ารอบแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เราเอามาเกี่ยวตรงนี้นะครับผมเกี่ยวเข้าไปปุ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยแล้วเราก็ดึงมาอีกข้างหนึ่งนะครับผม ปุ๊บจากนั้นนะครับผมเราก็มามัดด้านนี้ด้วยนะครับ ชึบโอเคครับผมนี่ให้เรามัดในลักษณะนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมัดอีกอันหนึ่งนะครับผมเขาล่างนะครับโอเคให้เราทำการมัดเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเคครับผมพอเรามัดได้หมดแล้วนะครับผมเขาบนเขาล่างนะครับผมมัดเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหน้านะครับผมมัดใกล้ๆกันก็ได้นะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราหยิบโครงขึ้นมานะครับผมโครงว่าวนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรามัดปีกบนก่อนนะครับผมรูปทรงในลักษณะตัวทีแบบนี้นะครับผมให้เรามัดตรงนี้เลยนะครับผมมัดซ้ายมัดขวานะครับผมโอเควิธีการมัดก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาเชือกสอดเข้าไปด้านล่างก่อนนะครับผมแล้วมัดรวมกันในลักษณะนี้นะครับผมให้เราทำการ มัดเชือกก่อนนะครับผมหนึ่งทบปุ๊บในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมเอาเชือกเส้นนี้นะครับผมไปมัดเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ปุ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมแล้วมันก็จะรูดได้นะครับนี่แบบนี้เลย โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราเล็งให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรงแล้วก็ดึงได้เลยปุ๊บนี่ โอเคนะครับผมจากนั้นเราก็ มัดหมุนซ้ายเลยนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม ปึ๊บโอเคครับผม จากนั้นเราก็ตัดได้เลย ปึ๊บนี่นะครับผมให้เรามัดในลักษณะนี้นะครับผมมัดซ้ายมัดขวาในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็มัดเก็บตรงนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นนะครับผมปีกล่างนะครับผมเราก็จะมามัดตรงนี้นะครับนี่ความกว้างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคทำการมัดได้เลย โอเคครับผมนี่ปีกเราได้แล้วนะครับผมสองปีกนะครับปีกบนปีกล่างนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเขาบนนะครับผมมามัดตรงนี้นะครับกับเขาล่างนะครับผมมัดในลักษณะนี้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับผมโอเคทำการมัดได้เลย ปึ๊บโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเขาบนเขาล่างนะครับผมมัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะมามัดปีกเข้ากันก่อนนะครับผมเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับผมเอาปีกซ้ายทับปีกขวานะครับผมมัดในลักษณะนี้เลยนะครับผมมัดทั้งสองข้างนะครับผมทำการมัดได้เลย โอเคครับผมพอเรามัดได้แบบนี้ทั้งสองข้างแล้วนะครับผมข้างนี้นะครับผมเราก็จะเหลือเชือกไว้นะครับเพื่อไว้ดึงในลักษณะนี้นะครับผมเราจะดึงขึ้นปุ๊บนิดนึงนะครับผม นี่ว่าวควายเราไม่ต้องดึงขึ้นเยอะนะครับดึงขึ้นประมาณนี้นะครับผมให้เราดึงนะครับผมแล้วก็มามัดตรงนี้แล้วก็มามัดปีกนี้ดึงขึ้นด้วยนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคทำการมัดได้เลย ชึบโอเคครับผมนี่ตอนนี้ส่วนปีกนะครับผมเราก็ได้แล้วนะครับผมนี่ เอาขึ้นในลักษณะนี้นะครับผมนี่ไม่ต้องเยอะนะครับแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วเราก็มาเล็งนะครับผมให้เท่ากันนะครับ นี่ของพี่นนท์ค่อนข้างเท่ากันแล้วนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับ เขานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะงอเขาในลักษณะนี้นะครับงอขึ้นไปนะครับผมด้านล่างก็จะตีโค้งเยอะหน่อยนะครับผมด้านในตีโค้งนิดเดียวนะครับนี่ปึ๊บ ทำขึ้นในลักษณะนี้นะครับผมเป็นเขาควายนะครับผมให้เรามัดในลักษณะนี้ทั้งสองข้างนะครับผมโอเคทำการมัดได้เลย นี่เลยครับผมพอเรามัดเขาได้ในลักษณะนี้นะครับผมนี่เขาควายเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวิธีการมัดนะครับผมก็มัดเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่มัดเข้าในลักษณะนี้นะครับผมเอา ก้านสองก้านนะครับผมรวมกันมามัดตรงปีกนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับ เขาด้านนอกนะครับผมมันจะยาวกว่านะครับผมพอมันตีโค้งในลักษณะนี้นะครับผมด้านในจะสั้นกว่านะครับตีโค้งแคบกว่านะครับผมในแบบนี้เลยนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผมใครเอาโค้งโค้งเข้าเยอะหรือว่าโค้งเข้าน้อยนะครับผมในลักษณะนี้ก็ได้นะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะเอา ไอ้ตัวนี้นะครับผมหน้ามันนะครับผมเราก็จะทำในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผูกตรงนี้นะครับผม แล้วก็โค้งขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับโค้งนะครับผม ปึ๊บนี่จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่นนท์มัดให้ดูนะครับผม โอเคครับผมพอเรามัดหน้าตรงนี้ได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะงอขึ้นในลักษณะนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะมามัดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับมัดในลักษณะนี้เลยนี่เลยครับผมเราก็จะผูกในลักษณะนี้นะครับผมตีโค้งขึ้นไปนะครับแล้วก็มัดตรงนี้ปึ๊บโอเคพอมัดตรงนี้เสร็จแล้วก็มามัดข้างบนนะครับผมนี่ให้เรามัดเหมือนกันเลยนะครับผมทั้งสองข้างนะครับโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะงอตรงนี้นะครับปึ๊บไปมัดข้างบนนี่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับ โอเคทำการมัดได้เลย ชึบโอเคครับผมนี่ให้เรามัดขึ้นนะครับผมนี่ตีโค้งนะครับปุ๊บแล้วเราก็มามัดตรงนี้นะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างนี่ตอนนี้ก็เหมือนควายแล้วนะครับผมนี่เขานะครับผมนี่หน้ามันนะครับผมนี่หัวมันนะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเติมหูให้มันนะครับผมนี่ปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับผมหูก็จะโค้งในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการมัดตรงนี้นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับผมโอเคทำการมัดได้เลย โอเคครับผมนี่พอเราเติมหูได้แล้วนะครับผมนี่เราก็จะมัดในลักษณะนี้นะครับผมโค้งขึ้นไปแล้วก็เอาเชือกดึงมามาผูกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมนี่สองข้างในลักษณะนี้เลย ตรงนี้นะครับผมใช้เชือกดึงนิดนึงนะครับผมให้มันเข้ากันในลักษณะนี้ให้เท่ากันนะครับผมสองข้างนี่ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะผูกตรงนี้นะครับเอาเชือกยาวๆมาผูกนะครับผมแล้วก็ดึงลงมาปุ๊บมาผูกตรงนี้ต่อสองข้างนะครับแล้วก็ดึงลงมาในลักษณะนี้เลยแล้วก็มาผูกตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปผูกกันได้เลยโอเคนะครับผมขั้นตอนมัดหัวก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาสอดไปข้างล่างนะครับแล้วเราก็ มัดเงื่อนตายเลยนะครับ ในลักษณะนี้แล้วก็ดึงปุ๊บนี่ มาลงล็อกที่เราทำเว้าไปพอดีนะครับผมตรงหัวโอเคจากนั้นนะครับผมให้เรามัดอีกหนึ่งรอบก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนว่าวนกเลยนะครับขั้นตอนนี้ ให้เราดึงด้านล่างให้แน่นนะครับผมแล้วก็ดึงด้านบน ลงมาปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราดึงมามัดตรงนี้นะครับผมทั้งสองข้างแล้วก็ดึงมามัดตรงนี้นะครับผมอีก ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับผมโอเคทำการมัดได้เลย โอเคครับผมพอเราดึงเชือกตรงหัวลงมาแบบนี้ได้แล้วนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับก็จะเหมือนว่าวควายเลยนะครับผมนี่หน้ามันก็จะเหมือนควายนะครับผมอันนี้จะเป็นเขามันนะครับนี่หูนะครับผมนี่หน้ามันนะครับผมในลักษณะนี้เลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวจะทำหอนขึ้นมานะครับผมหอนในลักษณะนี้นะครับผมเสริมความเท่นะครับผมในการเป็นควายนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผม ว่าวควายสุดเท่ของเรานะครับผมโอเคจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำต่อหอนมันนะครับผมโอเคไปชมกันได้เลย โอเคครับผมวิธีมัดหอนนะครับผมเราก็เอาก้านมะพร้าวนะครับมาใส่ตรงหัวในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็มัดนะครับพอมัดได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะงอขึ้นในลักษณะนี้เลยนะครับนี่นี่อย่างเท่นะครับผมโอเคให้เรามัดได้เลยครับผม ชึบโอเคครับผมนี่ พอเรามัดหงอนได้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่เท่ๆเลยนะครับผมนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมไปติดกระดาษกันนะครับผมไปชมกันได้เลย โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่าวควายของเรานะครับผมนี่ใส่แอกให้ด้วยนะครับผมเป็นริบบิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าจะขึ้นดีไหมนะครับผมเสียงจะดังไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองไปชมกันได้เลย มาครับผมวันนี้มาส่งกลางทุ่งนานะครับผมข้างหลังมีวัว โอเคครับผมก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ ขึ้นได้สวยงามนะครับผมแต่แอกไม่ค่อยดังนะครับผมเสียงเบามากเพราะว่ามันอันเล็กนะครับ นี่ก็ติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไม่มีเสียงเลยนะเสียงไม่ดังเลยนะครับผมแอกเล็กนิดเดียวนะ นี่ก็สวยงามนะครับผมสีนี้ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็สวยอยู่นะครับผมแต่ยังไม่สวยเท่าว่าวนกนะครับผมเมื่อวานทำว่าวนกไปสีสวยกว่านะ สีมันปี๊ดป๊าดกว่า นี่โอเคเลยครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ